เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางวันเราหยิบเสื้อตัวเก่งมาใส่แล้วรู้สึกมั่นใจ งานเดินราบรื่น แต่บางวันใส่เสื้อผิดสี ชีวิตเหมือนติดขัดไปหมด วันนี้ผมจะพาไปไขความลับที่ซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าของท่าน กับหัวข้อ สีเสื้อกำหนดดวงชะตาได้อย่างไรครับ หลายท่านอาจจะคิดว่าเรื่องสีเสื้อมงคลเป็นแค่ความเชื่องมงาย แต่ผมอยากให้ลองเปิดใจฟังมุมมองนี้ดูครับ เรื่องนี้ไม่ใช่ไสยศาสตร์เพียงอย่างเดียว แต่มันคือจุดบรรจบกันของดาราศาสตร์โบราณ และจิตวิทยาสมัยใหม่ครับ อย่างแรกเลย ในทางโหราศาสตร์ไทย หรือที่เราเรียกว่าทักษาปกรณ์ สีไม่ได้เป็นแค่แสงสีครับ แต่สีคือพลังงาน ย้อนกลับไปในตำนานการกำเนิดดวงดาว พระอิศวรสร้างดาวพระเคราะห์ขึ้นมาจากธาตุต่างๆ และห่อหุ้มด้วยผ้าสี ตัวอย่างเช่น พระอาทิตย์ถูกสร้างจากราชสีห์และห่อด้วยผ้าสีแดง คนเกิดวันอาทิตย์จึงมีจิตวิญญาณเป็นผู้นำและถูกโฉลกกับสีแดง ซึ่งเป็นสีแห่งอำนาจครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้น คือหลักการทำงานของทักษาครับ ดวงดาวแต่ละดวงจะทำหน้าที่ต่างกันเมื่อเทียบกับวันเกิดของท่าน บางดาวให้โชค เรียกว่าสี บางดาวให้อำนาจ เรียกว่าเดช และบางดาวเป็นศัตรู เรียกว่ากาลกินี การเลือกสีเสื้อ คือการที่เราจูนคลื่นพลังงานของตัวเอง ให้ตรงกับคลื่นของดาวดวงนั้น เพื่อดึงดูดเรื่องดีๆ เข้ามาครับ ทีนี้มาดูในมุมวิทยาศาสตร์กันบ้างครับ มีงานวิจัยทางจิตวิทยาจากต่างประเทศ ยืนยันเรื่อง Lucky Charm Effect หรือผลกระทบของเครื่องรางนำโชค เขาค้นพบว่าเมื่อคนเราเชื่อว่าตัวเองมีของดีติดตัว หรือใส่สีที่ใช่ ระดับความวิตกกังวลจะลดลง และความมั่นใจจะพุ่งสูงขึ้นทันที ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า self efficacy ครับ เมื่อท่านผู้ฟังมั่นใจ สายตาจะแน่วแน่ น้ำเสียงจะหนักแน่น บุคลิกภาพแบบนี้แหละครับ ที่ดึงดูดความสำเร็จ ดึงดูดเงินทอง และดึงดูดความรัก ไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นตัวท่านเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดครับ สำหรับปี 2568 และ 2569 ที่จะถึงนี้ ดวงดาวมีการเปลี่ยนแปลง ผมมีguideline สั้นๆ มาฝากท่านผู้ฟัง ให้ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ เริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์ ปีนี้ถ้าอยากเหนี่ยวทรัพย์ ให้เน้นสีเขียวครับ แต่ถ้าจะไปเจรจาธุรกิจสำคัญ ห้ามใส่สีฟ้าหรือน้ำเงินเด็ดขาด เพราะเป็นกาลกินีครับ คนเกิดวันจันทร์ ท่านเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้ว ถ้าอยากรวยให้ใส่สีม่วงหรือสี orange ครับ แต่ขอเตือนไว้ข้อเดียว หนีให้ห่างจากสีแดงนะครับ เพราะไฟกับน้ำอยู่ด้วยกันไม่ได้ จะทำให้ใจร้อนและทะเลาะเบาะแว้งครับ คนเกิดวันอังคาร นักสู้ผู้กล้าหาญ ปีหน้ามีสีมาแรงคือสีเทาครับ ช่วยเรื่องเงินทองแบบฟลุกๆ แต่ระวังสีขาวไว้หน่อยครับ เพราะอาจจะทำให้ท่านดูอ่อนกำลังลงครับ คนเกิดวันพุธกลางวัน สีดูดซับของท่านคือสีม่วงครับ หลายคนกลัวสีม่วง แต่สำหรับท่านคือขุมทรัพย์เลยครับ ส่วนสีต้องห้ามคือสีชมพูครับ ใส่แล้วระวังปากพาจน คนเกิดวันพุธกลางคืนหรือชาวราหู สีที่ท่านใส่แล้วรวยสวนกระแส คือสีขาวและสีครีมครับ ช่วยฟอกความมัวหมองให้สว่างไสว ส่วนสีที่ห้ามเลยคือสีออเรนจ์ครับ เพราะเป็นศัตรูกับราหูครับ คนเกิดวันพฤหัสบดี ท่านคือครูบาอาจารย์ ปกติจะชอบสีเรียบๆ แต่ปีหน้าผมแนะนำให้ฉีกแนวมาใส่สีแดงครับ จะช่วยกระตุ้นการเงินได้ดีมาก ส่วนสีที่ต้องเลี่ยงคือสีดำและสีม่วงครับ คนเกิดวันศุกร์ศิลปินผู้รักสวยรักงาม สีทำเงินของท่านคือสีเขียวและสีชมพูครับ ใส่แล้วเงินไหลมาเทมา แต่ให้เลี่ยงสีเทาครับ เพราะจะทำให้ชีวิตหม่นหมองครับ และสุดท้าย คนเกิดวันเสาร์พี่ใหญ่ผู้หนักแน่น สีคู่บุญที่ทำให้ท่านรวยและมีความสุข คือสีฟ้าและสีน้ำเงินครับ ช่วยลดความเครียดได้ดีมาก แต่ห้ามใส่สีเขียวนะครับ เพราะจะทำให้หงุดหงิดง่ายครับ ท่านผู้ฟังครับ สีเสื้อเปรียบเสมือนลมใต้ปีกครับ มันช่วยพยุงให้เราบินง่ายขึ้น เร็วขึ้น แต่แรงบินที่แท้จริงยังคงมาจากความมานะอุตสาหะของตัวท่านเองครับ พรุ่งนี้เช้าลองเลือกสีเสื้อที่ใช่แล้วออกไปใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจนะครับ ขอให้ทุกท่านมีวันที่สดใสและโชคดีครับ สวัสดีครับ